สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับซีบีมาหอดมาจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ มาหอดจอดถึงแล้ว สวัสดีครับ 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 มาแล้วมาแล้ว โอ้ทางนี้มีไลฟ์สด
อ่ะ react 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 มา react นิดนึงหลังจากที่กำลังจะพูดว่าโปรแม่อีหลา
ไม่ไม่อยากอยากถามท่านผู้ชมทางบ้านมีอะไรจะฝากกัน
พี่น้องพี่น้อง
เดี๋ยวผมถามให้นะครับ
สุดยอดเนาะ
เฮาก็บ่ได้เป็นข่าวเนาะ เฮาบ่ได้เป็นข่าวเขามาหอดหลังเวทีปะ มันเป็นไสมันบ่
พูดจอดรถอยู่บกลางใกล้หมู
คือบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะว่าน้องๆที่สวยๆอยู่ข้างๆชื่ออะไรนะครับ
มือสั่น
ตอนนี้ ปกติคือสองพันก็อยู่เฉยๆเลยนะครับ เดี๋ยวท่านมีหน้าที่ฟังเฉยๆนะครับ
หน้าที่ฟังห้ามกดโกรธ
ถามถามถามได้นะครับ
โวยวายห้ามอะไร
อ่า
เขาสับนี้เป็นเขารอกันแล้วเขาอยากรู้ชื่อ แล้ว
พ่อพ่ออยู่ตรงไหน
พ่อเจนเย็น
ไลฟ์สด
คือกดเลยนะครับกดเลย
รู้แล้วว่า
ให้สัมภาษณ์
เดี๋ยวให้กดแน่นอน
ไปไม่เป็น
ไม่กำลัง
รู้แล้ว
แนมตา
เดี๋ยวต้องบอกบท
ไม่เอาอะไร
สวัสดี
บอกว่าแม่นุชเข้ามาดูในไลฟ์สด
ชื่ออะไร
อ๋ออ่าโอเคมันก็ต้องมีแบบนี้หน่อยอ่ะ
ต้องมี คนกำกับ สวัสดีครับ ผมชื่อโจคุณชื่ออะไร
ผมชื่อโจครับคุณชื่ออะไรครับ
ชื่ออามี่ค่ะ อามี่แม็กซิมค่ะ
เอ้ย เอ้ยเอาต่อต่อต่อ
สัมภาษณ์แม่เฟิร์นต่อเลยนะ
ชอบอ่าเวชอบหมอลำบอครับ
ชอบหมอลำครับ
ชอบหมอลำไหมครับ
ชอบมากค่ะชอบเป็นหมอลำ
เออ
เต้นอาหาร
เอ้ยจะไปพูดทำไมเออเอาต่อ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 อ่าอ่าอ่าให้อ่านให้ไม่พ่อไปไม่เป็นพ่อถึงขั้นลืมทุกอย่างบนโลกนี้แล้ว
พ่อมองหน้า
พูดภาษาไทยก็ลืมหมดแล้วมองมองอ่ะให้พ่อมองหน้าก่อน
พ่อดูหน้าลูกหน่อยเขาบอก
ถ้าผมอ่ะอยากจะสอนลำสอนเต้นสอนร้องหมอลำอ่ะพร้อมไหมครับ
อ๋อ
เร็วพ่อสู้
ร้องเพลงร้องรำได้ไหมครับ
ได้ค่ะร้องหมอลำร้องหมอลำไม่ได้แต่ลำได้
เออ คืนนี้พร้อมเลยเจอเลย
คืนนี้พร้อมค่ะ
อ่า
วันนี้มาให้กำลังใจน้องอุ๋งกับพ่อโจค่ะข้างเวที
อ่า
ติดขอบเลย
ใครใครอยากเห็นน้องอามี่บนเวทีสาวน้อย กดหนึ่งมาครับ
อ้าว เดี๋ยว
เอาแล้ว
พ่อคิว
แม่ต้องเปลี่ยนชุดหมอลำมะเนี่ย
คิวสดมันสามารถแทรกกันได้เลยเหรอ มันเปลี่ยนแปลงหน้างานได้เลยเหรอ
เราเป็นผู้บริหารอยู่แล้ว
ใส่ชุดอะไรก็ได้
จริง
โอ้ยใส่ชุดอะไรก็ได้
เป็นหมอลำที่เซ็กซี่ที่สุด
เมลีขอแทรกได้ไหมว่าแม่วันเนี่ยเคยโดนเชิญขึ้นแบบนี้ไหม
อ่ะ
ไม่เคย
เนี่ยสงสัย
ไม่เคยเชิญ
ตั้งแต่เมื่อกี้ทำไมเนี่ย
ลอดใต้เวที
อ่า
ไปให้มาลัยยังต้องแบบรอด
ยังลอดใต้เวที
พ่อโจอยากรู้ทำไมเหตุผลอยากเอาน้องอาร์มี่ขึ้นไปโชว์บนเวทีเพราะ
คือ
รู้จักกันตอนไหน
คือ
เออรู้เออรู้จักกันได้ตอนไหน
เอฟ ซี สาวน้อยเขารู้เยอะมากรู้เลยดิ เอฟ ซี รู้จักหมดเลย เอฟ ซี สาวน้อยรู้จักหมดเลยนี่นี่เห็นไหมล่ะ
หนึ่งหนึ่ง
อ่ะอยากเห็นน้องอาร์มี่ขึ้นบนเวที
อยากเห็นอยากเห็นนะ อยากเห็นอาร์มี่ขึ้นบนเวที
อ่า
รัวหนึ่งมาแล้ว
อ่ะพ่อจะไปรู้จักน้องอาร์มได้ตอนไหน
รู้จักครั้งแรกตอนไหน
ไปลักหูจากกันตอนไหน
เออลูก
ลูกแล้วตอนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลูกขึ้นเดี๋ยวโปรสามห่อมาต่อเด้อ
แม่นุชโทรมาถามให้ลูกถามให้
ไม่หูจักกันตอนไหน
รู้จักตอนไหน
ตอนไหนพ่อ
เรามาพูดโปรโมชั่นในนี้
อ่า
เขาบอกว่าพ่อโจแพ้คนขาว
อ่า
เราต้องเติมแล้วล่ะลูก
ต้องเติมให้หนัก
ตาให้หนักๆ
ต้องเติมเยอะๆค่ะ จะได้ขาวๆแบบนี้
ดังนั้น
อ่า
ดังนั้น
ดังนั้น
ดังนั้นกดตะกา
เออพูดชัดๆหน่อย
พูดไทยดีกว่า
พูดไทยดีกว่า
ภาษาไทยดีกว่า
ภาษาไทยดีกว่า
อีสานไม่แข็งแรง
นี่เราเจอกันมาหลายเดือนแล้วนะ มันน่าจะแข็งแรงได้แล้วนะ
อ่า
อ่ะดังนั้นนะครับ ตอนนี้ถ้าอยากจะเติมความขาว เอางี้ดีกว่าสามห่อไม่พอ
อ่า
เพราะว่าอุ๋งอิงน่าจะกดหนักมาก กับโปรแม่อีหลา โปรแม่อีหลาเร็วๆโปรเกือบพุ่งแล้ว โปรแม่อีหลากี่ห่ออุ๋งอิงจัดกี่ห่อดี กี่ห่อดี
น้ำมีอยู่นี่
เฮ้ย
ห่อค่ะ
อ้าวโหดจริง
ห่อได้พ่อ
หกห่อเด้อหกห่อพ่อจะได้โดน
จัดไปลูกสิบสองห่อก็จัดไปเลย
เออหกห่อ
แต่ว่ามาเก็บเงินที่พ่อโจค่ะ
อ่า
อ่าสามสิบสองฮอตแล้วค่ะ โปรหกห่อ
เดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้พูดเลย
เฮ้ยเร็วๆดี
ไม่ได้บอกเลยว่าโปรเท่าไหร่
ทำไมกดกันจังเลยอยากได้แม่ใหม่กันเหรอ
เออเขากดโปรแม่ใหม่กันเยอะมากแม่
ดังนั้นนะครับ ทุกท่านกดโปรแม่ใหม่ กดโปรชอบตรงโปรชื่อโปรกระดานหันเลยนะ กดโปรแม่ใหม่
แม่ใหม่ให้หน่อย
ปักโปรแม่ใหม่ เพราะดังนั้นถ้ามาจะกับโปรแม่ใหม่จะไม่ธรรมดา ปกติโปรแม่ใหม่จะอยู่ที่ สี่พันสี่สิบ บาท วันนี้เอาไปเลย หกห่อ กินยาวไปเต็มๆ สาม เดือนเต็ม แต่วันนี้อย่างเดียวไม่พอครับ หกห่อแบบนี้ที่เราจะให้นะครับ คุณจะได้รับกระบอกน้ำไปด้วยหนึ่งนะครับ แผ่นทองจากแชร์กงหมิวอีกหนึ่ง และได้รับ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์นะครับ เป็นเสื้อร่วมงานแต่งนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ที่ทุกคนจะต้องส่งมาไม่หรอ
อ่ะทีมงาน
ได้ไหม
กังนำครับ
นี่คือเสื้อที่ทุกคนจะต้องสวมมางานแต่งดังนั้น
โอ้บรรยากาศพ่อพ่อแม่แม่กับทารอนะครับถ่ายรูปกับอีหลาอยู่หลังจากอีหลาไลฟ์สดเสร็จพุ่นละครับจังที่ได้ออกมาพบปะพ่อพ่อแม่แม่เพราะว่ามื้อนี้มาเร็วกว่าปกติ เพราะว่าอีหลามีไลฟ์สดกับกังนำ กังนำกังนำอุ้ยสุดไหมสุดอีหลาใช่ไหมปุยลุยแท้ฮะอีหลาสุดสมาปุยลุยแท้อีหลา
สุดน้องอิงเดี๋ยวนี้
เตี้ย
แม่น้องใส่บ่ได้แม่หน่อยแล้วมั้ง
เตี้ยปุยลุยเนาะถามอ้ายมันก่อนหนีไปเห็ดแต่ย่ำไหนวะให้ถามเนี่ยไปเห็ดแต่ย่ำไหนล่ะสวัสดีค่ะส่งผมนี่ไหม
เมื่อกี้ย่างไปเหรียญพอดีอันพี่แดงเราหลานด้วยเนี่ย
เตี้ยแล้วเลยเอิดไปเห็ด
อืม
เอ้ยปุยลุยคักวะส่งผมไหมขาดอีหลีส่งผมเพิ่น
สวัสดีเสี่ยบี้
จักหน่อยก็สิมีคนมาถามหาหลังเวทีเลยอีหลี
ผู้ใด
จักแล้ว
ทำให้นะ
พี่กันชัยอยู่ไหมพี่กันชัยอยู่ไหมเขาสิมา
โอ้
ตามหาให้หน่อย เนี่ยรองเท้าหนูก็เสีย เสื้อเขาอยู่กับหนูเนี่ย พี่กันชัยอยู่ไหม
เขาเอิญยังนี่
เงินดอลลาร์ตัวนั้นนะ
ล่านั่นแหละเป็นยี่สิบ
เท่าไหร่นั่นสิบดอลลาร์
อ้ายเราเอามาให้
ยี่สิบดอลลาร์
ขนถุงเนาะ
ยี่สิบดอลลาร์
ขนถุงขนถุง
ได้อีกแล้ว
เฮงเฮงรวยรวย
หมานหมานเซเว่นอีกแล้วไอ้กันไส้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้านฮักฟ้าใส
มันก็เป็นจังซี่เนาะเยอะแล้วคืนนะ
เสี่ยบี้เบิ้งประจำเด้อ
ครับขอบคุณไอ้
อยู่อเมริกามายามเรา
โอ้มาจากอเมริกาเลยเนาะ
คุย คุยแต่กับเราทางเฟซนี่แหละ
ข้างล่าง
ครับ
ทางไลน์ทั้งนี่แหละ
ข้างล่าง
ไอ้ซื้อหยัง
คือใช้
โอ้พี่ชัย
ใช้กันกับเรานั่นแหละ
พี่ชัย
จะซื้อกันหลายเขาสิมาเอิ้นหาหลังเวที
เรามา
หกโมงสิแจ้งหนา
มาถ่าเราตั้งแต่
แจ้งหลายประกาศ
มาถ่าเราตั้งแต่เว้นพุ่น
เอาเอาเอาเสือมาเดี๋ยวจะสองหมัด
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เอ่อเอล
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ